สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ ว่างจากการ อัดคลิปพาก็มา ลงคลิปการต่อเติมบ้านครับ อันนี้ก็เป็นโครงเหล็ก ต่อออกมาจากปีก เป็นปีกข้างหนึ่งหรืออีกปีกข้างหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีก็ไปอยู่พุ่นตัว เออสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าหยังครับ
น้องทิพย์ครับ
เออน้องทีมโอ้
ทิมจะโตหมัด
น้องทีมสโตมัดโอ้ ไปเบิ่งกันใกล้ๆครับ อันเฮ็ดอยู่สองคนนี่แหละครับ
นี่นะครับ
อันนี้กำลัง ทาสี เอากำลังผสมสี สร้างเฮ็ดเองเลย ผมก็เป็นผู้นั่งเบิ่ง พุ่นครับนายสั่งไง
ผมนี่แหละ เป็นคน
กำลังขึ้นเชื่อมอยู่พุ่น
นั่งเล่นครับ
นั่งขึ้นเชื่อม พุ่นน่ะ กำลังนั่งเชื่อมเท่เป็นไห้เด้นั่งเชื่อม สุดยอดเลย ว่างจากการอัดคลิปพระ มาถ่าย คลิปสร้างบ้านโอ้มันเหลียวบ่ค่อยเห็นว่าทาง มันมืด ทางบ้านต่อเติมอีกข้างหนึ่ง เอากระทาสี โอ้โหเหม็นสีวะ นี่ก็ขอ จบไว้ส่ำนี้นะครับก็ เดี๋ยวก็สิถ่ายต่อไปให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับ
ทายกินขนมเนื้อบาน
สวัสดีครับผม